จับประเด็นข่าวร้อนในช่วงนี้จับตากันไปที่การประมูลคลื่นความถี่ 1,800 เมกะเฮิรตซ์ที่จะมีการประมูลขึ้นนะครับในวันที่ 11 พฤศจิกายนนี้ครับคุณผู้ชมครับทางสำนักงานกสทช.นั้นก็มีการวางขั้นตอนเตรียมความพร้อมต่างๆเพื่อให้เกิดความโปร่งใสสูงสุดนะครับวันนี้เรามาติดตามดูนะครับว่าขั้นตอนในการประมูลนี้จะเป็นอย่างไรติดตามพร้อมกันจากรายงานของคุณกฤตภาสคุณบัวครับ
วันที่ 11 พฤศจิกายนนี้ครับจะเป็นอีกหนึ่งวันสำคัญของวงการโทรคมนาคมไทย เนื่องจากจะเป็นวันที่กสทช.เปิดให้มีการประมูลใบอนุญาตคลื่นความถี่ 1,800 เมกะเฮิรตซ์เพื่อรองรับการให้บริการโทรศัพท์เคลื่อนที่ในระบบ 4G การประมูลคลื่นความถี่ 1,800 เมกะเฮิรตซ์ในครั้งนี้จะมีทั้งหมด 2 ใบอนุญาต โดยราคาเริ่มต้นในการประมูลจะอยู่ที่80%ของมูลค่าคลื่น ซึ่งตั้งตัวเลขไว้ที่ 19,890 ล้านบาท โดยการประมูลจะเริ่มต้นในเวลา 10 นาฬิกา ใช้เวลาในการประมูลรอบละ 20 นาที จนกว่าจะได้ผู้ชนะการประมูล 2 รายจากผู้เข้าร่วมประมูลทั้งหมด 4 ราย สำหรับสถานที่ประมูลจะมีการรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวด โดยอนุญาตเฉพาะตัวแทนของบริษัทผู้เข้าร่วมประมูลบริษัทละ 10 คน เข้าไปภายในห้องประมูล และห้ามใช้เครื่องมือสื่อสารใดๆทั้งสิ้นตลอดการประมูล โดยเลขาธิการกสทช.ยืนยันถึงความพร้อมในการประมูลในวันที่ 11 พฤศจิกายนนี้ จะเป็นไปด้วยความโปร่งใสบริสุทธิ์ยุติธรรม และยังเตือนว่าหากพบการสมยอมราคาหรือการฮั้วประมูลจะมีการยกเลิกการประมูลในทันที
ยกเลิกการประมูลแล้วเราจะต้องดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายที่เกี่ยวข้องต่อไปอีกไม่ว่าจะเป็นกฎหมายอาญานะครับไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่างๆไม่ว่าจะเป็นปปช.ต่างๆนะครับในการที่จะส่งเรื่องเข้าไปแล้วหลังจากนั้นก็จะต้องมีการพิจารณาทางด้านปกครองทางด้านปกครองหมายถึงว่า คุณสมบัติของการที่เขาเป็นผู้รับใบอนุญาตเดิมเนี่ยถ้าเกิดว่ามีการฮั้วประมูลต่างๆเนี่ยขาดคุณสมบัติในส่วนนี้หรือเปล่าก็จะต้องพิจารณาในส่วนนี้ไปด้วยนะครับ
สำหรับการประมูลคลื่นความถี่ 900 เมกะเฮิรตซ์ ซึ่งได้เลื่อนออกไปจากกำหนดเดิมในวันที่ 12 พฤศจิกายน ตามข้อเสนอของนักวิชาการและองค์กรภาคประชาชน ที่มีความเป็นห่วงว่าจะเกิดการสมยอมราคาของผู้ประกอบการ และรัฐจะได้รายได้จากการประมูลน้อยกว่าที่ควรจะเป็น โดยดร.สมเกียรติ ตั้งกิจวานิช ประธานสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทย เห็นว่ากสทช.ได้ทำในสิ่งที่ถูกต้อง เพราะช่วยป้องกันการสมยอมราคา และยังทำให้รัฐได้รายได้เพิ่มขึ้นซึ่งการประมูลคลื่น 900 เมกะเฮิรตซ์ จะมีขึ้นในวันที่ 15 ธันวาคม คชภักดิ์ สรไกรถ่ายภาพ กฤตภาสคุณบัว รายงาน
และในวันนี้นะครับนายกรัฐมนตรีก็ได้พูดถึงประเด็นนี้นะครับสำหรับการเลื่อนประมูลคลื่นความถี่ 900 เมกะเฮิรตซ์ไปวันที่ 15 ธันวาคมนั่นเองนะครับท่านบอกว่าก็จะเป็นการที่จะลดความสับสนที่จะเกิดขึ้นสำหรับกระบวนการต่างๆแล้วก็ให้ภาคเอกชนนั้นพูดคุยกันนะครับหาแนวทางที่เหมาะสมที่สำคัญที่สุดยืนยันนะครับว่าจะไม่ใช้อำนาจพิเศษในการแก้ไขปัญหานี้ครับ